แต่รัฐก็ยังทำการแย่งยึดที่ดินมาเป็นทรัพย์สิน ทั้งๆที่เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งประเทศเป็นของรัฐอยู่แล้ว แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นของเอกชน ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เอกชน กระจุกอยู่ที่กลุ่มคนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ ขณะที่คนอีกกลุ่มไม่มีที่ดินที่จะทำกิน กราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพ ดิฉันศนิวาร บัวบาน ผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกล ท่านประธานทราบไหมคะ กว่า แปด ปีแล้วที่พี่น้องชาวคำป่าหลายจังหวัดมุกดาหาร ต้องต่อสู้เพื่อปกป้องที่ดินทำกินและทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ จากการแย่งยึดที่ดินจากรัฐ ส่งผลให้บางครอบครัวรายได้ลดลงกว่าครึ่งหนี้สินล้นพ้นตัวเพิ่มขึ้นกว่าร้อยละแปดร้อย จากที่มีกินมีใช้อยู่ดีๆ ต้องจนฉับพลัน กินรายวัน ผ่อนรายปี บางครอบครัวต้องให้ลูกหยุดเรียนกลางคัน เพราะไม่มีเงินจะส่งเสียต่อ เครียด ซึมเศร้า ติดเหล้า เสพยา จนถึงขั้นพยายามจบชีวิตหนีปัญหาด้วยการฆ่าตัวตาย นี่เป็นเพียงแค่หนึ่งกรณีตัวอย่างในกว่า แปดหมื่น คดีที่เกิดขึ้นจากนโยบายทวงคืนผืนป่าของรัฐบาลคสช.เท่านั้นนะคะท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพคะ ข้อพิพาทเกี่ยวกับสิทธิ์ในที่ดินระหว่างรัฐและชุมชน เป็นปัญหาที่หมักหมมและสั่งสมมายาวนานตั้งแต่รัฐบาลที่แล้วยืดเยื้อมาจนถึงรัฐบาลชุดนี้ พบได้ทั่วทุกพื้นที่ในประเทศไทย สาเหตุหลักมาจากโครงสร้างทางความคิดแบบผิดๆ จึงทำให้ออกแบบนโยบายและกฎหมายที่ไม่ได้คำนึงถึงผลกระทบที่ตามมา ผนวกกับกลไกการตรวจสอบที่เป็นไปได้ยากในทางปฏิบัติ จากปมปัญหาเหล่านี้จึงทำให้ข้อพิพาทเกี่ยวกับสิทธิ์ในที่ดิน เป็นเงื่อนตายที่ยากต่อการคลี่คลายปม ปมปัญหาแรกค่ะท่านประธาน นโยบายภายใต้วาทกรรมดังเช่นกรณีคำป่าหลายตามที่ดิฉันได้ยกตัวอย่างไปเมื่อข้างต้น รัฐอนุญาตให้เอกชนใช้พื้นที่ป่ากว่า สามร้อยแปดสิบ ไร่ ทำโครงการผลิตไฟฟ้ากังหันลม ทั้งๆที่ยังเป็นพื้นที่กรณีพิพาทอยู่ระหว่างพิสูจน์สิทธิ์อยู่เลย แต่รัฐกลับอาศัยวาทกรรมพลังงานสะอาด แล้วก็การเพิ่มพื้นที่ป่าเพื่อชดเชยคาร์บอนตามแผนโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี เอามาอ้าง ดิฉันเข้าใจค่ะ ว่าพลังงานลมจัดเป็นพลังงานสะอาด ดีต่อโลก ดีต่อสิ่งแวดล้อม แต่ท่านประธานที่เคารพคะ ตามหลักของเศรษฐกิจสีเขียวหรือ Green Economy จะต้องเป็นเศรษฐกิจที่ส่งผลให้ประชาชนมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีธรรมาภิบาล มีความเท่าเทียม แต่นี่ชุมชนไม่ได้มีส่วนร่วมในการตัดสินใจใดๆเลยนะคะ กลับทำให้ชาวบ้านมีหนี้สินล้นพ้นตัว จากที่เคยมีรายได้ แปดแสน กว่าบาทต่อปี ตอนนี้ลดลงเหลือแสนกว่าบาทต่อปี แล้วก็มีแนวโน้มที่จะลดลงเรื่อยๆ จากการโดนแย่งยึดที่ดินไป ชาวบ้านจะต้องเดินทางมายื่นเรื่องเข้ากรรมาธิการพลังงานในวันนี้ ซึ่งท่านณกรชารีพันธ์ สสมุกดาหารพรรคก้าวไกล ก็ได้ลงไปรับเรื่องมา พี่น้องจะต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายในการเดินทางเอง วิ่งขึ้นล่อง เดินเรื่องเพื่อร้องหาความยุติธรรม นี่หรือคะ นโยบายการพัฒนาที่เท่าเทียม ปมที่สองค่ะท่านประธาน กฎหมายที่เอื้อหนุนรัฐ ดิฉันไม่เถียงนะคะว่าเราจำเป็นที่จะต้องมีกฎหมายเพื่ออนุรักษ์แล้วก็คุ้มครองพื้นที่ป่า แต่การบังคับใช้กฎหมายที่ผิดๆภายใต้ความคิดที่ว่ารัฐคือผู้พิทักษ์ป่า ขณะที่ประชาชนที่เข้าไปใช้ประโยชน์คือผู้บุกรุก รัฐได้ทำการแย่งยึดที่ดินทั้งโดยการเผาทำลาย หรือเถียงนา ถอนสวนมัน โดยไม่ได้มีการบอกกล่าวล่วงหน้าตามหลักสิทธิมนุษยชนที่พึงมี ในความเป็นจริงแล้ว พื้นที่ป่าอนุรักษ์มีประชาชนอาศัยอยู่แล้วกว่า สามแสนเจ็ดหมื่น ราย เฉพาะในป่าสงวนมีมากถึง ห้าหมื่นแปดพัน ราย แต่รัฐก็ยังทำการแย่งยึดที่ดินมาเป็นทรัพย์สิน ทั้งๆที่เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของที่ดินทั้งประเทศเป็นของรัฐอยู่แล้ว แล้ว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเป็นของเอกชน ยิ่งไปกว่านั้นค่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เอกชน กระจุกอยู่ที่กลุ่มคนเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ของประชากรทั้งประเทศ ขณะที่คนอีกกลุ่มไม่มีที่ดินที่จะทำกิน นี่เหรอคะ ความเท่าเทียม และปมปัญหาสุดท้ายค่ะท่านประธาน กลไกการพิสูจน์สิทธิ์ ปัจจุบันใช้ภาพถ่ายทางอากาศของกรมแผนที่ทหาร สไลด์ต่อไปค่ะ หากไม่มีให้ใช้แผนที่ภาพถ่ายดาวเทียม แต่ในความเป็นจริงแล้ว ชุมชนอาศัยอยู่ในพื้นที่มานานเป็นร้อยปี มากกว่าเทคโนโลยีเหล่านี้จะเกิดขึ้นด้วยซ้ำ จึงควรเปิดกว้างให้ใช้หลักฐานอื่นๆ ที่แสดงให้เห็นว่ามีการครอบครองและใช้ประโยชน์มาก่อนประกาศเป็นเขตหวงห้าม เช่น ประวัติศาสตร์การใช้ที่ดินของชุมชน พยานบุคคล ร่องรอยการทำประโยชน์ต่างๆ ไม้ผลไม้ยืนต้น รวมถึงเอกสารหลักฐานต่างๆ จากทางราชการ ถึงเวลาแล้วค่ะท่านประธานที่เราจะต้องแก้ปัญหาเหล่านี้เสียที ดิฉันก็หวังว่าเพื่อนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรผู้ทรงเกียรติทุกท่านจะเห็นความสำคัญของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้และร่วมกันโหวตเห็นชอบ คืนสิทธิ์ให้ชุมชนเพิ่มความเป็นธรรมในการออกโฉนด ที่ดินคือชีวิตอย่าให้พวกเขาต้องมีคุณภาพชีวิตที่ปิดโอกาสแบบนี้อีกเลยค่ะท่านประธานขอบคุณค่ะ